หมุนฝืดขึ้นมือนะครับ แล้วก็ หนืดนะครับ รอกไม่ได้ล้างนะครับ คลิปนี้นะครับ จะมาดู ปัญหานะฮะและสาเหตุของ รอกตัวนี้นะฮะ G-max Wolf สอง นะครับ ตัวนี้เป็น สี่พัน SW นะฮะ ก็ใช้งานน้ำเค็มน้ำก่อยมา จะแกะดู ชิ้นส่วนคร่าวๆนะครับ แล้วก็เช็ค ปัญหาปัญหานะฮะ ที่เกิดก็คือนี่นะฮะหมุน หมุนฝืดขึ้นมือนะครับ แล้วก็ หนืดนะครับ รอกไม่ได้ล้างนะครับ จะลองมาดูนะครับ SW ว่าภายในนะฮะ ระบบต่างๆเป็นยังไง แล้วก็ ปัญหานี้จากการใช้งานน้ำเค็มมาเนี่ย มันไปสร้างปัญหาที่จุดไหนนะฮะ ลองดูคร่าวๆกันดูนะฮะ อันดับแรกนะก็ถอดแขนก่อนเลย ตัวนี้เป็นแขนเกลียวนะครับ รุ่นนี้ อ่า มาเปิด ฝากดเบรกกันก่อน จะเห็นนะฮะ มีคราบสนิมและคราบขี้เกลือนะครับ ลองไม่ได้ล้างนะครับ นี่นะครับ อ่า สปูลนะครับ สปูล อันนี้เป็นเบรกนะครับ เอาจริงก็ ก็ยังดูดีนะครับ แต่ว่าจริงๆแนะนำว่าเราควรจะดูแลรักษานะครับ สักนิดนึง เดี๋ยวมาถอดเบรก ดูกันนะครับ ตัวล็อกเบรกค่อนข้างแน่นหนา แน่นหนาเลยนะครับ นี่ครับ จาน กดเบรก นี่นะแผ่นแรกเป็น ผ้าเบรกคาร์บอนนะครับ ตามด้วยแหวนนะครับ แล้วก็แผ่นที่สองนะครับ ก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีแหวน อีกหนึ่งตัว ตามด้วยผ้าเบรกนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ เป็นผ้าเบรก คาร์บอนนะครับสามแผ่น ที่เรียกกันว่า เอช ที หนึ่งร้อยนะครับ ก็น่าจะหนักหน่วงนะครับ หนึบหนับเอาเรื่องนะฮะ สำหรับตัวนี้เบอร์ สี่พัน นะครับ ต่อไปมาดูช่วง แกนรอกนะครับ ชุดเสียง แล้วก็โรเตอร์ รู้สึกว่าตัว roller เนี่ยนะครับ จะ มีปัญหาแล้ว จะมีปัญหาแล้วนะครับ นี่นะครับ ได้ยินไหม เสียง เดี๋ยวดู roller กันก่อนนะฮะ รู้สึกจะไม่วิ่งแล้ว นี่ครับ หมุนยังหมุนยากเลยนะครับ แนะนำให้ ท่านที่นักตกปลานะครับ พี่น้องนักตกปลา หลังจากใช้งานน้ำเค็มน้ำกร่อยนะฮะ ก็ดูแลรักษากันนิดนึง ถึงจะเป็น SW ก็ นี่ครับ ภายในมีลูกปืนนะครับ ดูจากสภาพ โอ้โห นี่นะครับ สนิม เริ่มรับประทานแล้วนะครับ อืม ยังดีนะครับ เอาออกมาเช็คก่อนไม่งั้นนี่ อาจจะเอาไม่ออกเลยนะครับ นี่ครับดูสภาพลูกปืน เดี๋ยวนี้ก็ทำความสะอาดนะครับ ต่อไปเราจะมาถอดชุดแกนนะครับ โดยรอก G-Max นะครับ ราคาประมาณนี้นะครับ หลักพันนะครับ ด้วยวัสดุและอุปกรณ์ระบบต่างๆนะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนี่นะครับ ระวังนะครับ จะมีเดือยอยู่ตรงนี้นะฮะ ถอดเดือยปุ๊บนี่นะครับ โดยรวมนะครับ เป็นรอกที่ใช้งานน้อยนะครับ ก็ยังโอเคอยู่ แต่ก็อาจจะใช้งานแล้วไม่ได้ดูแลรักษาทันทีนะครับ มันก็จะเกิดปัญหาภายหลังได้นะครับ ที่มองนะครับ อาร์ม โรเตอร์ แขนกว้าน body เนี่ย น่าจะเป็นโลหะหมดนะครับ น้ำหนักโอเคเลยนะครับ เป็นรอกที่ค่อนข้างคุ้นหูคุ้นตากันในตลาดอยู่แล้วนะครับ G-MAX Wolf นี่นะครับ ก็จะเห็นคราบขี้เกลือนะครับ จับตามน็อตแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นสิ่งที่ต้องดูแลเลยนะครับ ดูครับน่าจะเป็นเกลือเลยนะครับ จระบีก็แห้งมากแล้วนะครับ นี่นะครับ ถอดฝาครอบตูดรอกนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า นี่นะครับ คราบต่างๆนะครับ ต่อไปมาดูที่ลูกปืนนะครับ แกน แกนสปูลนะครับ นี่นะครับ จะเป็นตรงนี้หรือเปล่าที่ ทำให้หมุนฝืดและมีเสียงนะฮะ ขอแนะนำอย่างหนึ่งนะฮะ รอกสปินนิ่งเนี่ย หรือไม่ว่ารอกหยดน้ำหรือรอกเบสก็ตามนะครับ เอ่อ ลูกปืนวันเวนะครับตัวสำหรับตัวที่มีวันเวนะครับ ควรที่จะ เอ่อดูแลรักษาและให้ความสำคัญ อย่างสูงเลยนะครับลูกปืนวันเว ซึ่ง มันค่อนข้างจะแก้ไขได้ยาก นะฮะลูกปืนวันเวแล้วก็มีราคา เฉพาะรุ่น ค่อนข้างสูงนะฮะ ผมจะค่อยๆแกะลูกปืนแกนสปูนนะฮะ ต้องระวังนะฮะ มันจะมีลูกปืนวันเวอยู่ข้างล่างนะฮะแล้วก็จะมีสปริง นี่ฮะระวังมันจะดีดกระเด็นหายนะครับ มีแหวน หนึ่งตัว นี่นะครับจะมี เริ่มมีแล้วสนิม คราบสนิมนะฮะ ย้ำอีกทีว่าตัวนี้เป็น SW นะฮะที่ระบุมา อย่าชะล่าใจนะฮะ มันจะเอาออกยากนะฮะ นี่นะฮะ ความรู้สึกผมเนี่ยสากมือเลยนะฮะ ค่อนข้างสากมือเลย ไม่รู้จะ ใช่ต้นเหตุที่ทำให้เกิด เสียงหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันต่อไปนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเปิด ฝาห้องเครื่องกันนะฮะ ตัวนี้นะในโลกหลักพัน ต้นๆนะฮะ ผมค่อนข้างถูกใจนะฮะเอ่อ น็อต ส่วนมากนะฮะจะเป็น หัวจีบนะครับ ซึ่งมัน ค่อนข้าง แกะง่ายนะฮะ กว่าหัวแฉกหรือหัวแบนซึ่งอาจจะ ถ้าไม่ระวังนะฮะอาจจะทำให้หัว เสียได้นะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะดู ชุดห้องเครื่องนะฮะ เฟืองต่างๆนะครับ เออเฟืองนะครับแห้งเลยนะครับจระบงจระบี คือ อาจจะเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้รอกหมุนฝืดไม่ smooth นี่นะครับโหแห้งเลยนะครับ แห้งเลย แต่ลูกปืนนะครับลูกปืน ลูกปืนยังดีอยู่นะครับภายใน อ่าเดี๋ยว ลองมาดูอีกสาเหตุหนึ่งนะฮะก็ เป็นชุดวันเวนี่นะฮะ เดี๋ยวระวังนะครับเอ่อสปริง นี่นะครับสปริง ตัวนี้ ต้องระวังให้ดีนะครับ นี่นะฮะ ก็จะมีเพลาบูทนะครับแล้วก็ ลูกปืนวันเวและตัวครอบนะครับ แต่ ไม่มีปัญหานะครับสภาพยังดีอยู่นะฮะระวังด้านในจะ หล่นหายด้วยนะครับ เป็นอีกตัวนะครับที่แนะนำว่าควรจะรักษาป้องกันดีๆนะครับเรื่อง คราบขี้เกลือและคราบสนิมนะครับตัวลูกปืนวันเวนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาถอดดูลูกปืนตัว แกนนะฮะ นี่โอ้โหจระบี คงคงจะต้องล้างนะครับ ลูกปืนตัวนี้ก็ยัง สภาพดีนะครับยังสภาพดีอยู่ นี่นะฮะ คือคงจะต้องล้างครับที่แรกผมกะว่าเดี๋ยวเอามาเช็คดูแล้วก็ ว่ามันมีปัญหาตรงไหนเดี๋ยวเอา น้ำมันหยอดได้ไหมหรือว่า ภายในจาระบีเฟืองเป็นยังไงแต่ ดูจากสภาพตอนนี้นะครับคือเนี่ยครับ มันมัน มันมันแห้งนะนะครับ นี่ครับ ล้างน่าจะต้องล้างดีที่สุดครับ นี่ก็มีลูกปืนนะครับสองสองฝั่งเลยนะครับลูกปืนมีสองฝั่งเลยฝั่งมือหมุนนะฮะ แล้วก็เป็นแกนขับแบบนี้ ตรงนี้มีลูกปืนหรือเปล่า ตรงนี้ก็น่าจะมีลูกปืนด้วยนะครับลูกปืนหลายตัวเลยนะครับสำหรับ G-MAX Wolf นะครับในราคา เอ่อ หลักพันอยู่ในระดับต้นๆนะครับต่ำกว่า ห้าพัน ลงมาประมาณ สองสามพัน นะครับตัวนี้ ก็ แล้วแต่นะครับละที่นะฮะแต่ว่า ตัวเฟรม เป็นโลหะนะครับ ฝา ฝาก็เป็นโลหะนะฮะ วัสดุค่อนข้างโอเคครับตัวตัวเฟืองขับเนี่ยเป็นทองเหลือง ตัวนี้เป็นทองเหลืองนะฮะแล้วก็นี่ก็เป็นทองเหลืองนะครับ ในราคานี้น่าจะโอเคแต่ผมผมต้องล้างนะครับเดี๋ยวต้องแกะล้าง หมดเลยรวมถึงพวกลูกปืนด้วยแล้วก็ มาดูกันอีกทีนะครับว่าอาการสาเหตุ มันจะหายไหม เท่าที่ ประเมินคร่าวๆนะครับก็คือมีนี่นะครับลูกปืนแกนกลางตัวนี้เป็นสนิม นี่นะฮะ ตัวนี้แล้วก็ มีในเรื่องของลูกปืน roller roller นะครับเป็นสนิมถามว่าลูกปืน roller roller เป็นสนิมแล้ว มันมีเสียงมันหนืดมันฝืดยังไงนะครับเวลาเรา หมุนสายหมุนสายเก็บสายนะครับ เวลาใช้งานครับ ตัว roller เนี่ยก็จะมีหน้าที่หมุน เวลา เกี่ยสายรอบ spool นะครับก็จะมีเสียงตรง roller ก็ได้ แต่ในตัวนี้มีการหมุนฝืด แล้วก็มีเสียงนิดหน่อย น่าจะเป็นที่ลูกปืนเนี่ยครับแกนกลางเนี่ยครับแล้วก็เป็นที่เฟือง ซึ่งจระบีนะครับจระบี แห้งหมดแล้วนะฮะ ก็จะต้อง ล้างนะครับถอดถอด ทั้งหมดแล้วก็ล้าง ประกอบใหม่แล้วมาลองดูอีกทีเพราะว่า ตัววันเวเองนะฮะตัววันเวเองก็ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะที่เปิดดูมีแค่ลูกปืน roller แล้วก็ลูกปืนแกน spool เนี่ยนะฮะ ที่ เป็นสนิมและฝืด และขึ้นมือนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองดูแต่ภาพรวมนะครับสำหรับตัวนี้ที่ ถอด แกะดูนะฮะแล้วก็ ผ่าดูนะฮะวัสดุแล้วก็ ลูกปืนอุปกรณ์หลายๆอย่างนี่ ค่อนข้าง คุ้มราคานะครับในราคานี้สำหรับผมนะฮะในส่วนตัวผมนะฮะก็คือรอก หลัก สองสามพัน ได้วัสดุได้เบรกแบบนี้ นี่นะฮะ เฟืองขับเจาะรูลดน้ำหนัก ทองเหลือง มีตัว นี่นะฮะ frame body อลูมิเนียม อาจจะเป็นโลหะ หมดเลยอย่างนี้ก็โอเคระบบเสียง ระบบเสียงก็แข็งแรง กรีดเสียงค่อนข้างดี น็อตต่างๆส่วนมากก็จะเป็นหกเหลี่ยมและหัวจีบ ซึ่งค่อนข้างทำงานเช็ค ล้างแกะระบบง่ายนะครับแล้วก็เป็นสแตนเลสด้วยพวกน็อตพวกนี้ คือ ค่อนข้างโอเคนะครับก็แนะนำเรื่องการดูแลหลังการใช้นะครับทั่วไปหรือว่าจะเป็นน้ำทะเล น้ำกร่อยหรือน้ำจืดก็แนะนำเรื่องการดูแลนะครับ ล้างสักนิดหนึ่ง หมายถึงล้างด้วยน้ำเปล่าปั่นหมาดๆเช็ดให้แห้งเป่าลมหรือไงก็แล้วแต่แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนนะครับแต่แนะนำว่าควรจะดูแลในจุดนี้แล้วก็ ใช้สัก สอง สาม สี่ ห้าทิปก็แล้วแต่สะดวกนะครับก็ส่งล้างหรือว่าแกะล้างเองก็ได้นะครับ ดูวิธีการถอดการประกอบ ในคลิปนี้ประกอบกันไปได้นะครับมีอะไรก็ ทักมาถาม เม้นมาถามได้นะครับทั้งใน YouTube และใน Facebook นะครับ ก็อะไรที่ผมรู้ก็ ถามกันได้ผมก็จะแนะนำกันอย่างตรงไปตรงมานะฮะ แล้วก็ ส่วนตัวผมก็ค่อนข้างถูกใจกับ รอกแบรนด์นี้รุ่นนี้นะครับส่วนตัวผมเองก็ใช้ด้วย สไตล์นี้ชอบสมบุกสมบันคุ้มราคานะครับ ก็แล้วแต่สไตล์แต่ละคนและ การใช้งานนะฮะแล้วก็จะตอบโจทย์กับใครไหมก็ประเมินกันดูนะฮะเดี๋ยวจะมาลองดูอีกทีตอนนี้ ก็ประเมิน สาเหตุคร่าวๆได้ละเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองล้างประกอบใหม่แล้วลองมาดูกันอีกทีว่าจะหายไหมนะฮะ อ่ามาถึงตอนนี้นะครับ ก็ได้ทำการ ล้างนะครับ ทุกส่วนแล้วแล้วก็ เจอ ต้นเหตุแล้วนะครับสำหรับ รอกตัวนี้นะครับ G-MAX Wolf ตัวนี้นะครับ ก็ อัปเดตนะครับณตอนนี้ นี่นะครับ หมุนนะครับ อยากให้ฟังเสียงใกล้ๆ แทบไม่มีเสียงแล้วนะครับ นี่นะครับ ลื่น ฉิวเลยนะครับ ลื่นฉิวเลย นิ่มเนียนนะครับ หมุนไม่ไม่ขึ้นมือเลยนะครับ เพราะว่ารอกก็ใช้งานน้อยด้วยนะครับ สบายเลยครับ เบรกนึบ เสียงดังกังวาน roller ปกติหมดนะครับ ก็คือมีปัญหาตรงนี้นะครับ ตัวเดียวเท่านั้นก็คือที่ สังเกตคร่าวๆไปเมื่อตอนรื้อนะครับ ก็คือเป็นลูกปืน แกน spool ตัวนี้นะฮะ ก็คือ ล้างแล้วนะครับเนี่ย ลูกปืนตัวนี้ก็ล้างแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีคราบสนิมไม่ออกนะครับ แล้วก็ ไม่หายด้วย ซึ่งก็คือ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเลยหายเนี่ยนะครับ คือแต่ถามว่าไม่เปลี่ยนได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ก็ยังมีเดี๋ยวก็ต้องมีอาการอีกนะครับ อาจจะมีเสียง มีเสียงนี่ครับ ยังสากสากมือผมอยู่เลยนะครับ ลองหมุนดูล้างหยอดน้ำมันก็แล้วนะครับ ไม่หายนะครับ ลูกปืนแกนสปูนนะครับ ฝากดูแลรักษากันด้วยนะครับ สำหรับท่านผู้ที่ใช้งานนะครับ ก็เลยเปลี่ยนไป หนึ่งตัวนะครับ เปลี่ยนไปหนึ่งตัว จบปัญหานะฮะ เนียนเลยเหมือนรอกใหม่เลยอันนี้พูดจริงนะครับ เพราะว่ารอกก็ยังใช้งานน้อยแล้วลูกปืนตัวอื่นก็ ยังดีอยู่ครับ สภาพดีอยู่ ลูกปืนเยอะนะครับ ตัวนี้ลูกปืนหลายตัวหลายจุดเลยนะครับ หลายจุดเลย สองฝั่งแกนล่างแกนบน ตรงกลาง ตรงเบรก roller knob โอ้ลูกปืนเยอะครับ ตัวนี้ ต้องดูแลดีๆหน่อยนะครับ ถ้าใช้งาน น้ำเค็มหรือน้ำกร่อยนี่ครับ ตอนนี้เรียบร้อยเนียน เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ตรวจเช็ค อาการหมุนฝืดขึ้นมือและมีเสียงนะครับ ของรอก G-MAX Wolf สอง นะฮะ ตัวนี้ ซึ่งก็เจอปัญหาก็คือ ลูกปืนแกนสปูนนะแกนกลาง มีปัญหาเปลี่ยนไปหนึ่งตัวนะ ที่เหลือก็ปกติดีนะครับ ตอนนี้ก็ หมุนลื่นเนียนฉิวนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ ยังไงก็ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กันก็ มีอะไรปรึกษาสอบถามก็ เม้นถามหรือทักเข้ามาได้นะครับทั้งทาง YouTube และทาง Facebook นะฮะ ก็ พูดคุยกันครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากทิ้งท้ายไว้ รอกทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาถูกราคาแพงนะครับ ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่นนะครับ ก็ ถ้าจะให้อยู่กับเราไปนานๆใช้งาน ทนนานนะครับก็ดูแลรักษากันสักนิดหนึ่งนะครับหลังจาก ออกทริป ไปเที่ยว ตกปลาหรือใช้งานมายิ่งโดยเฉพาะยิ่ง งานทะเลนะครับแล้วก็น้ำก่อย จะได้อยู่กับเรานานๆนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ก็เรียบร้อยไปนะครับเคสเป็นอีกเคสหนึ่งนะครับที่ รอกใหม่นะครับใช้งานน้อยแล้วก็ มีปัญหา ยังก็ เอามาเช็คเร็วนะครับแต่ก็ยังถือว่าช้าไปนิดนึงก็เลยต้องเปลี่ยนลูกปืนใหม่ไปตัวหนึ่งแล้วก็ ถือว่า ยังดีที่อย่างอื่นทุกอย่างระบบอย่างอื่นนะฮะยังดีหมดนะครับ ก็ยังไงก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ฝากติดตามช่องต้น Gambler ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับพี่น้องประชาชน